สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์มาที่อำเภอขุขันธ์นะคะ หลังจากที่ได้ทำบุญแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชมปราสาทนะคะ การสร้างสถาปัตยกรรมแบบขอมโบราณนะคะ แต่ว่าอันดับแรกคือเรามาที่ศาลหลักเมืองก่อนนะคะ เสร็จจากศาลหลักเมืองเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าเมืองนะคะ อ่าที่อยู่ที่ขุขันธ์นะคะ เป็นบุคคลสำคัญนะคะของขุขันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบประยุกต์นะคะ มี รูปพระพุทธเจ้านะคะมาประดับด้วยนะคะ ซ้ายขวาประกอบด้วยทวารบาลนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ใส่ด้วยหินอ่อนแล้วก็เป็นโดมขึ้นไปโหสวยจริงๆค่ะ ถือว่าเป็น เป็นลักษณะ ศาลหลักเมืองที่มีความโดดเด่นและก็ความสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ดู ดูนี่ก่อน เห็นไหมคะ อันนี้ใส่เครื่องทรงแบบแบบโบราณเลย นะ ใส่เครื่องทรงแบบโบราณเลยนะคะเนี่ย เอออันนี้ใส่เครื่องทรงแบบโบราณเลยนะคะท่านผู้ชมคะ นี่ เขาใส่เครื่องทรงแบบโบราณเลยเห็นไหมคะ ที่บอกว่าอ่ามีทวารบาลที่อยู่หน้าหน้าปราสาทนะคะ ที่จะมีการสวม สวมมงกุฎนะคะ สวมต่างหู สวม ข้อมือนะคะ แล้วก็แหวนข้อเท้าต่างๆนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องประกอบนะคะของเทวรูปอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะเนาะ ที่เป็นถือว่าเป็นเทพเจ้านะคะ ผู้รักษาประตูนะคะ